สวัสดีครับพี่น้องครับผม นะครับผมมื้อนี้มาพบอีกแล้วครับผม ผู้ใหญ่บ้านแจ้งข่าวครับมื้อนี้ครับผม มื้อนี้มาตอบข้อสงสัยนะครับผมสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่สิมาทำงานเกาหลีใต้นะครับ นะครับผม มื้อนี้ สิมาเว้าสู่กันฟังนะพี่น้องเนาะ พอดีกะ มีพี่น้องหลายคนนะครับผม ทักเข้ามาถามผมนะครับในเพจของผมหรือว่าในช่องของผมเองก็ดีนะครับผม ถามว่าอ้ายเฮ็ดจั่งใดแน่นะครับผม การมาเฮ็ดงานเกาหลีใต้นะครับผมบ่รู้ว่าสิเริ่มต้นแบบใดนะครับผมคันพี่น้อง บ่รู้ว่าสิเริ่มต้นแบบใดมาฟังคลิปนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องสิมีคำตอบนะครับผม ผมก็สิซอยเป็นแนวทางให้พี่น้องเนาะในการตัดสินใจนะครับเนาะ นะครับผม อันดับแรกเลยต้องทำความเข้าใจนะครับผมการสิมาทำงานเกาหลีใต้นะครับ มันเป็นมันต้องสอบนะครับผมมันต้องสอบแข่งมันต้องสอบภาษานะครับผมสอบภาษาเกาหลีมานะครับ ทุกอย่างนะครับขอสอบทุกอย่างนะครับผมสองรอบสอบสองรอบนะครับผม ขอสอบสองรอบสิเป็นภาษาเกาหลีหมดเลยนะครับผมขอสอบสิเป็นภาษาเกาหลีหมดเลยนะครับ นะครับเพราะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมเฮาอยู่ดีๆปุ๊บนี่เฮาสิไปสอบไปถามเขาว่าเปิดสอบเมื่อใดเฮาสิไปสอบเลยบ่ได้นะครับพี่น้อง บ่รู้เรื่องบ่ผ่านแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับพี่น้องต้องเรียนรู้ภาษาเกาหลีใต้ก่อนนะครับ เรียนรู้ภาษาให้ฮู้ให้ฮู้ภาษาเกาหลีใต้ก่อนนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องไปหาโรงเรียนเรียนนะครับผมหาโรงเรียนเรียนภาษานะครับผม แล้วก็ พอเรา เรียนภาษาแล้วนะครับผมพอฮู้ภาษาเกาหลีแล้วนะครับ อ่า ก็โทรไปถามเขาเจ้ากรมแรงงานก็โทรไปถามกระทรวงแรงงานนะครับผมอยู่ดินแดงนะครับกระทรวงแรงงานนะครับผมโทรไปก็ได้นะครับไม่ต้องไปเองโทรไปนะครับผมไปถามเขาว่า อ่าสิมีการเปิดสอบมื้อใดนะครับผม หรือพ่อแม่พี่น้องบ่ทันอยากเรียนแต่ว่าต้องการสิฮู้ว่าเปิดสอบมื้อใดพ่อแม่พี่น้องก็ โทรไปปรึกษา อ่ากระทรวงแรงงานหรือว่าสอบถามเขาก่อนก็ได้ว่าสิเปิดสอบมื้อใดนะครับผมเขาสิได้กะเวลาถึงในการเรียนนะครับผมเรียนนี่ผมคิดว่าเรียนล่วงหน้าจักสามเดือนก่อนสอบก็ก็ดีนะครับเพราะว่าเขาสิมีเวลาเตรียมตัวเนาะเพราะว่าใช้เวลาเรียนประมาณสองเดือนนะครับ เรียนประมาณสองเดือนนะครับผม อ่าแต่บัดนี้นี่ การสอบนี่คือว่า มันสอบสองช่วงเนาะช่วงแรกคือว่า อ่าสอบเรียนรู้ภาษาเบื้องต้นนะครับผม นะฮะสอบเรียนเรียนภาษาเบื้องต้นนะครับผม นะครับ นะครับผม มันสอบภาษานะครับผมอ่าเขาเรียกว่าไอ้ สอบ ความรู้ขั้นพื้นฐานนะครับผม สอบขั้นพื้นฐานภาษาเกาหลีใต้นะครับผม นะครับผมพอเขาสอบรอบแรกผ่านปุ๊บนะครับ มันก็สิมีสอบรอบรอบที่สองอีกนะครับผม สอบรอบสองรอบสองนี่คือว่าเป็นรอบสอบทักษะนะครับผมความสามารถในการ สมรรถภาพร่างกายของเฮาทักษะความรู้ความสามารถของเฮาในการทำงานนะครับผมสอบรอบที่สองเป็นแบบนี้นะครับ นั่นแหละครับผมมีสอบสองรอบนะครับผมก่อนอื่นก่อนใดเลยนะพี่น้องพี่น้องต้องตรวจสภาพร่างกายของตัวเองนำนะครับ อ่าว่าเฮามีโรคประจำตัวหยังบ่นะครับผมป่วยหม่องใดเจ็บหม่องใดบ่กินยาอิหยังอยู่บ่นะครับผม นะครับตรวจสอบสภาพร่างกายกับของให้ดีนะครับ นะผมแล้วก็ตรวจสอบร่างกายเฮาปกติแล้วบ่มีโรคมีภัยหยังแล้วเฮาก็ไปสอบ เอ่ยไปเรียนนะครับผมบ่ไปสอบไปเรียนก่อนนะครับผมเรียนเสร็จแล้วปุ๊บนะครับขั้นตอนแบบนี้มันสิง่ายกว่าเฮาสิว่าอยู่ดีเฮาไปเรียนปุ๊บ แล้วเฮาค่อยไปถามกรมจั่งซั้นมันก็อาจสิเป็นการเรียนไปบ่รู้จุดหมายก็ได้เฮาไป พอเฮานี่ปุ๊บนะครับโทรไปสอบถามกรมก่อนนะครับผมว่าเขาเปิดมื้อใดระยะเวลาโดนปานใดก็นะคืออย่างผมบอกแหละครับว่า ก่อนสิเปิดสอบอ่าพี่น้องเรียนล่วงหน้าจักสามเดือนนะครับเรียนล่วงหน้าจักสามเดือนก่อนนะครับผม เรียนล่วงหน้าจักสามเดือนก่อน เพราะว่ามันสิได้มีเวลาติวเรียนเสร็จแล้วเราก็ต้องกลับบ้านนะครับบ่มีหยังเฮ็ดเราก็ต้องไปติวนะครับผมติวกับของนะครับผม จำ เทคนิคหลักๆเลย ต้องจำคำศัพท์ให้ได้หลายๆนะครับผมมันสิได้สอบง่ายนะครับ ถ้าเรารู้คำศัพท์ปุ๊บเราก็สิสอบง่ายขึ้นนะครับก็สิเข้าใจข้อสอบง่ายขึ้นนะพี่น้องเนาะ นะครับผมคำศัพท์นี่จำให้ได้หลายๆที่สุดนะครับผม ส่วนตัวผมเองก็จำตอนที่ผมสอบกับคะแนนของผมก็ สอบผ่านรอบแรกนะครับผมหนึ่งร้อยสิบห้าคะแนนนะครับ หนึ่งร้อยสิบห้าคะแนนแล้วไปที่นี่ ผมก็ต้องไปสอบรอบที่สองอีกนะครับผมคะแนนร่วมกันสองรอบนี่ผมได้หนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับเนาะ คือ เฮาพยายามสอบนะครับผม สอบรอบแรกนี่พยายามเฮ็ดคะแนนให้มันได้หลายที่สุดนะครับเพราะว่ารอบที่สองเฮาบ่ต้องไปกดดันหลายนะครับผมบางคนนี่ว่าโอ้เอาแค่ผ่านก็พอแปดสิบคะแนน มันสิเป็นหนักรอบที่สองนะพี่น้องรอบที่สองพี่น้องต้องเฮ็ดคะแนนได้ให้หลายๆนะครับผมเพื่อสิผ่านเกณฑ์หนึ่งร้อยยี่สิบนะฮะ ครับผม ในบัดนี้ คือว่าเฮาเฮ็ดคะแนนได้หลายแล้วนะครับผมรอบแรกเฮาบ่ต้องไปซีเรียสเลยบัดนี้เฮ็ดแบบว่า แต่ว่าก็อย่าประมาทกับของนะครับผมรอบที่สองก็คือว่าให้เฮ็ดเต็มที่ที่เก่านั่นแหละนะครับเนาะ นะครับนี่ก็คือการที่สิมาทำงานเกาหลีก็สิมีประมาณนี้นะพี่น้อง นะครับผม แล้วถ้าสมมติว่าพี่น้องข้องใจอิหยังอีกก็ทักมาถามผมอีกนะครับอันนี้ผมบอกแนวทางการเริ่มต้นให้ฟังก่อนนะครับเนาะ ครับผมส่วนเรื่องอ่า การรอสัญญาจ้างหรือว่าการได้สัญญาจ้างอย่างนี้ผมสิมาเว้าต่อไปนะครับว่าตอนนี้มัน รอตอนนี้มันบ่มันบ่พอนะพี่น้อง เพราะว่าเวลามัน มันมันใช้เวลาหลายนะมันใช้เวลาโดนนะพี่น้อง <laughs> นะครับผม แต่อีกอย่างหนึ่งนะครับพี่น้อง มีคนถามผมเข้ามาหลาย นะครับผมว่า สอบเสร็จแล้วเขาสิได้ไปเลยบ่อ้ายโอ้ ผมบอกเลยว่า มันก็บ่ได้ไปเร็วดอกครับ นะครับผมส่วนตัวผมเองเนี่ยผมสอบเสร็จแล้วเรียนเสร็จแล้วเรียนพร้อมสอบพร้อมนะครับ แล้วก็รอในการสิเฮาสิได้มานี่หนึ่งปีเต็มๆนะพี่น้องหนึ่งปีเต็มๆนะพี่น้องหนึ่งปีในการรอนะครับผมแต่ว่ากะ ถามว่าโดนบ่โดนครับพี่น้องโดนโดนในการรอโดนเลย นะครับ จนผมได้ไปสมัครอิสราเอลนะครับ เอออิสราเอล นั่นแหละ ผมรอมาปีหนึ่งนะครับผมกว่าผมสิได้บินนะครับ รอหนึ่งปีเต็มๆนะพี่น้องถามว่าโดนมันก็โดนนะครับผมแต่ว่ามันก็คุ้มค่าในการรอนะพี่น้องเนาะ นะครับผม นั่นแหละครับผมอันนี้คือแนวทางนะครับผม อ่าประมาณว่าแนวทางคร่าวๆนะครับ ที่ ผมก็แนะนำพี่น้องได้ประมาณนี้นะพี่น้องเนาะบางที่ก็อาจจะเป็นข้อมูลที่ดีๆนะครับผมอันใด อ่าพอเป็นแนวทางให้พี่น้องได้ผมก็ นะผมมาเว้าสู่กันฟังเนาะพี่น้องเนาะบางที่ก็ ผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยไว้นำเด้อครับเด้อ แต่ว่าผมคิดว่าแนวทางมันก็สิมีประมาณนี้นะครับผม อืม มาสรุปกันนะครับว่ามีอย่างแน่นะครับเนาะ เริ่มต้นเนาะมีอย่างแน่เนาะ อันดับแรก <laughs> เขาต้องรู้ภาษาเกาหลีก่อน นะครับผมอันดับแรกเราต้องรู้ภาษาเกาหลีก่อนนะครับผม แล้วทีนี้อันดับสองนะครับผม รู้ภาษาเกาหลีคือว่าเขาก็ต้องไปเรียนก่อนนั่นแหละครับผมแล้วก็ เช็ค ว่าโทรไปถามกรมแรงงานว่าเขาเปิดสอนเปิดสอบมื้อใดนะครับผมนะครับผมแล้วก็อันที่สามคือเตรียมตัวแหละครับเตรียมร่างกายของให้ดีจะใส่มีโรคมีภัยนะครับผมไปตรวจก่อนมาเรียนก็ได้นะครับขอนี่คือสำคัญคือกันนะครับเรื่องสุขภาพของนะครับมีโรคประจำตัวมีอย่างนี้เขาก็ต้องเฝ้าหายามากินรักษานะครับผม นะครับแก้ไขกันไปก่อนนะครับก่อนเขาสิลงทุนอย่างนี้ครับเนาะเพราะว่าการลงทุนเรียนภาษามันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับเนาะเออเพราะฉะนั้นเขาเขาร่างกายเขาพร้อมเขาไปเรียนปุ๊บมันก็เสียเงินฟรีเนาะพี่น้องครับผมอันนี้ก็ให้ทำความเข้าใจไว้ก่อนนะครับเนาะ ครับผมเรื่องร่างกายสุขภาพร่างกายนะครับผมอ่าเรื่องเรียนนะครับผมแล้วก็ ระยะเวลา ในการรอสอบแล้วก็ เนี่ยครับผมก็ต้องทำใจกันไว้หมองนี้นะครับผม มันอาจจะช้าในจักน้อยนะพี่น้องเนาะแต่ว่ามันก็คุ้มค่าในการที่พี่น้องสิ อ่ารอคอยของเขาเนาะครับเนาะ บ่มีผู้ใดว่าเรียนจบแล้ว แต่มาภายในเดือนสองเดือนเนี่ยมาเลยมันบ่มีหรอกครับผมนะครับว่า ขบวนการทั้งระบบ แรงงานการจ้างแรงงานของเกาหลีเขาเขาก็มีระบบของเขาเนาะครับเนาะ นะครับพี่น้องผมมาฝากไว้พี่น้องไว้คร่าวๆเพียงเท่านี้ครับเนาะ นะครับผมเพราะว่ามีอย่างดีผมก็สิมาเว้า ต่อๆไปเรื่องนี้มันเว้า แป๊บๆเดียวมันบ่จบดอกพี่น้องมันมีหลายนะครับผมมันมีหลายขั้นตอนนะครับเนาะแต่ว่าผมจะเอาจุดเบื้องต้นจุดเริ่มต้นของ อ่าที่เฮาสิมาเฮ็ดงานเกาหลีใต้เนี่ยต้องเฮ็ดแบบใดแน่เอาแบบนี้ดีกว่านะครับเนาะเอาแค่นี้ไปก่อนนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเฮาสิมาเว้ากันต่อนะครับผมสำหรับมื้อนี้ผมลาไปก่อนนะพี่น้องเนาะครับผมครับผมกราบสวัสดีพี่น้องนะครับเด้อขอบคุณหลายๆสำหรับทุกท่านที่มาติดตามใหม่นะครับผมนะครับคนที่กดไลค์กดแชร์ของผมนะครับเนาะฝากไปเป็นคำแนะนำนะครับผมจากผมประสบการณ์ตรงของผมเองนะครับผม ก็จากไหนก็ฝากไว้ก่อนพี่น้องลาไปก่อนครับผมก็อยู่ดีมีแห้งครับผมผู้ใดดีๆรอสัญญาจ้างก็ให้ได้เร็วๆเด้อนะครับผมครับผมสำหรับมื้อนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ